ผลไม้สีทองพวกนี้ทำไมเขาถึงแกะทีละลูก แล้วทำไมต้องกวนบนไฟร้อนๆหลายชั่วโมงนะคะซ่อนและอะไรซ่อนอยู่ในหม้อใบนี้ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าของล้ำค่าแห่งฤดูกาลที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งบนภูเขาในจีน
ที่
ฤดูใบไม้มาถึงเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อปี ผู้หญิงคนนี้ต้องเก็บทุกลูกให้ทันก่อนที่ธรรมชาติจะพัดพาให้มันผ่านไปนั่งแกะผลไม้ด้วยความคุ้นชิน
เธอ
สีเหลืองทองของมันส่องประกายเหมือนโดนแดด นี่คือมะม่วงป่าสุกผลไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ รสจัดกลิ่นหอมเฉพาะตัว และเป็นวัตถุดิบสำคัญของอาหารพื้นบ้านที่หายากขึ้นทุกปีแกะเสร็จทุกลูก
เมื่อ
ชาวบ้านก็จะนำใส่ลงในหม้อใบใหญ่ๆ เติมน้ำเพียงเล็กน้อย แล้วตั้งไฟให้ค่อยๆละลายตัว เนื้อผลไม้ค่อยๆแตกตัวช้าๆ กลายเป็นน้ำสีทองข้น เดือดพุ่งฟู่เหมือนลมหายใจของธรรมชาติที่กำลังสื่อสารบางอย่างกับเรา
เธอ
กวนและกวนไม่ใช่เพราะสูตรบังคับ แต่เพราะความรู้สึกที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น ไฟต้องไม่แรงเกินไป จังหวะกวนต้องไม่เร็วเกินไป เพราะทุกการเคลื่อนไหวจะกำหนดรสชาติของอาหารจานนี้ทั้งหมด เมื่อเดือดถึงจุด เธอใช้ตะแกรงช้อนเอาเสี้ยนและเมล็ดออก ปล่อยให้น้ำผลไม้หลงเหลือเหมือนสายน้ำสีทอง หอม หวาน เปรี้ยว รวมกันลงตัว สีค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสีเข้ม กลิ่นยิ่งชัด รสยิ่งลึก นี่คือสัญญาณบอกว่างานชิ้นเอกกำลังเกิดขึ้นแล้ว และที่คุณอาจไม่รู้ทุกหม้อนี้ต้องใช้มะม่วงป่าหลายกิโล และใช้เวลาตั้งไฟไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง ความเหนื่อยที่ไม่มีราคาแต่คุ้มค่า ที่ชาวบ้านภูมิใจที่สุดเลย หลายคนคิดว่ามันคือแยมหรือซอสผลไม้ธรรมดาธรรมดา แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่กำลังทำในจานคืออาหารประจำฤดู อาหารที่คนสมัยก่อนใช้ต้อนรับแขกที่สำคัญ อาหารที่รวมทั้งความเปรี้ยว ความหวาน ความหอม ไว้ในคำเดียวกัน และนี่ก็คือยำมะม่วงสูตรโบราณค่ะ รสชาติแห่งภูเขาที่ยังคงสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ